ปลาแดก อืม แซ่บบ่
แซ่บหลาย
เจ้าได้แซ่บบ่
เอิ่มข้อยอิ่ม
เจ้าได้แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่เจ้า วิวดีมากเลยทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกับจุ้ยจ๋า Channel ค่ะ มื้อนี้มาค่ำๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มากินเมนูส้มบักม่วงค่ะ จากสวนเลยจ้ะสวนพ่อนี่ละค่ะ เก็บมาสดๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า มาค่ะมาแซ่บๆนำกัน ตอนแรกว่าจะอาจกินกับพี่สาวค่ะพี่สาวติดธุระป้าถิ่มซ้ำ <laughs> มาค่ะแซ่บๆนำกัน แซ่บคือเก่า ทิ้งท้ายค่ะ ก่อนเดินทางกลับอุบล เออ ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพค่ะว่าผิด ส้มบักม่วง ปลาแดก กินลูกทุ่งลูกทุ่งกับกองฟางนะคะ ฟางก่อนพอไอ้ยกมากเข่าดาว แต่มือพุ่น อืม ปลาแดกหอมหอม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจแฮะค่ะ อืม อืม แบบแซ่บ อืม สิกปลาแดกค่ะ ใส่เลยดีกว่า คำเดียวไปโลด อืม อืมมาก ตั้งกล้องไก่อยู่ค่ะมื้อนี้ อืมอืม ไหนคะ เปรี้ยวมากแซ่บมาก อืม ตอนแรก เอ่ยว่า ตั้งกล้องถ่าเด้อเพิ่นว่า เพื่อนเพิ่นมา เพิ่นไปเลยไอ้ส่งเพื่อนเพิ่นค่ะ บัดนี้ติดธุระจะไปเอาของให้กันเลยเกิด ไม่เป็นไรเนาะ อืม อืมปลาร้าค่ะ อืม แซ่บเปรี้ยว ยายคุยกับใครอ่ะ อ๋อ อืม นี่แกนมัน นี่ อืม เปรี้ยว แซ่บ อืม เอา แซ่บค่ะ คลิปส่งท้ายบรรยากาศบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ๋า ข้างล่างกะเตาย่างแต่กิน ข้าวดาวย่างกินกันมากางเต็นท์ค่ะอยู่สวนคุณพ่อ เอาละค่ะพี่น้องคะกะ ฝาก ช่องจุ้ยจ๋า Channel เลยเด้อค่ะกินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจและก็ทุกคอมเมนต์คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ